ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้าๆน้องๆทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผม พี่ๆน้าๆคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบองค์ไหนก็ add ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับพี่ๆน้าๆคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผมเริ่มที่องค์แรกเลยนะผม ครับ ครับ เป็นเหรียญพระพุทธนะผมนี่ครับสวยๆนะครับหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับผม นี่ครับเหรียญสวยๆเลยนะครับ หลังก็เป็นสระน้ำอย่างนี้ครับมีชาละวันนะผม ครับลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผมเหรียญนี้นะครับ ออกปีลึกเลยนะครับปี19นะผม นี่ครับ เหรียญก็ว่าถือว่ายังสวยอยู่นะครับเนี่ยเป็นผิวเก่าๆนะครับทองแดงนะครับ ครับทองแดงรุ่นเก่านะครับปี19นะผม เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะผม นี่ครับเหรียญสวยๆเลยนะครับ ผ่านการใช้มานิดหน่อยนะครับผม ครับด้านหลังนี่ก็จะสวยๆเลยนะครับนี่ครับคมมากเลยนะครับนี่มีเต่ามีชาละวันนะครับนี่เป็นสระบัวนะครับ นี่ครับ วัดลำบัวลอยนะครับตำบลท่าเรืออำเภอ ปากพีจังหวัดนครนายกนะครับผม นี่ครับเหรียญนี้ลูกศิษย์ลูกหาน่าจะรู้จักกันดีนะครับผม นี่ครับประกันแท้นะครับเหรียญที่สวยดูง่ายนะครับผม นี่ครับถือว่าสวยนะครับ ปี19เลยนะครับผมนี่ครับ เหรียญนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็เช่าหากันอยู่นะครับผมสวยๆก็แพงอยู่นะครับ ครับผมได้มาแบ่งปันนะครับผม พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นะครับ เหรียญนี้ก็แบ่งปันที่390 บาทพร้อมส่งนะผม สภาพนี้ก็หลายร้อยอยู่นะครับ เช่าหากันนะครับ พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ปี19นะครับหลวงพ่อสนิท วัดลำบัวลอยนี่ท่านก็ดังนะผมเก่งนะครับลูกศิษย์ลูกหาเคารพศรัทธากันนะครับ เหรียญนี้สภาพนี้ก็อยู่ในมือเซียนใหญ่ก็หลักพันนะครับผม นี่ครับสวยๆคมๆนะครับ390 บาทพร้อมส่งนะครับ โอเคครับผม เข้าไปอ่านประวัติดูนะครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เหรียญสวยๆเลยนะผมหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะผม นี่ครับเหรียญสวยๆครับเหรียญนี้ก็ทันหลวงพ่อนะครับปลุกเสกนะผม นี่ครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับนี่ออกปี27นะครับทันหลวงพ่อนะครับเหรียญสวยๆเลยนะครับเหรียญนี้ครับนี่ครับดูหน้าจมูกคมชัดลึกเลยนะครับ นี่ครับผิวคล้ายนวะมากเลยนะครับ นี่ครับหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นดาวอย่างนี้นะครับ นี่ครับอาสาบรรเทาภัยนะครับจะต่อโค้ดคมๆตรงนี้นะผม นี่ครับ 30 มีนาอันนี้ออกปี 22นะผม เนี่ยไม่ใช่27นะครับโทษทีนะครับปี 22นะผมท่านหลวงปู่ครับ ครับ ที่ระลึก เนี่ยพระกรุณาโปรดเกล้านะผมเนี่ยพระราชทานนะครับ เนี่ย พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ขายนวะนะครับประกันแท้นะผมเนี่ยสวยๆเลยนะครับ ในนี้ก็แบ่งปันที่390 บาทนะครับพร้อมส่งนะผมเนี่ย พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยราคานี่ก็อยู่ที่สภาพความสวยอีกนะครับเนี่ยถือว่าสวยมากเลยครับเหรียญนี้นะครับ ไม่รู้ลูกศิษย์ลูกหาเช่าหากันแพงหรือยังนะครับผม ผมได้มาก็มาแบ่งปันนะครับ พี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม390 บาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับพิมพ์ใบสาเกนะครับรุ่น นะครับ รุ่นเดี๋ยวผมส่องนะครับ นี่ครับรุ่นชัยลาภนะครับมหามงคลนะครับ84นะครับผม นี่ครับปี38นะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับสุสานใต้รักนะครับผม อันนี้ก็ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับผมพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับผม เป็นพิมพ์ใบสาเกเล็กนะครับเหรียญก็ถือว่าสวยๆอยู่นะครับผมแกะดูนะครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับให้ลูกให้หลานแขวนได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ เป็นใบสาเกคล้ายเปลวเทียนนะครับคล้ายเหรียญทรงของหลวงพ่อเดิมเลยนะครับผม ครับสวยๆคมๆนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเอกนี่ครับ เป็นชื่อสำนักนะครับสุสานไตรลักษณ์นะครับชื่อหลวงพ่อแล้วก็ ปี38จะต่อโค้ดนะตรงนี้นะครับนี่ติดนิดนึงนะครับผม ตรงมุมนะครับ พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นะครับอย่างนี้ผมว่ามาแบ่งปันไม่แพงนะครับให้ลูกให้หลานแขวนได้นะผม พร้อมกล่องเดิมๆนะครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันที่250 บาทพร้อมส่งนะผม นี่ครับราคานี้น่าจะหาไม่ได้แล้วนะครับ พร้อมกล่องอย่างนี้นะครับ พี่นานะคนไหนสนใจสายใครแค่ไลน์มานะผม เข้าไปอ่านประวัติดูนะผม250 บาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ครับ ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เหรียญนั่งพานหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะผม อันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับนี่ครับนั่งพานนะครับแต่ผมได้มาไม่มีกล่องนะครับแต่ประกันแท้นะผม นี่ครับเหมือนจะเป็นหน้ากากเงินนะครับ นี่ครับ ไม่เงินแท้ก็เป็นอัปปาก้านะครับผมดูแล้วเหมือนเงินมากเลยนะครับ นี่ครับเป็นหน้ากากนะครับ จะต่อคำว่าพิเศษนะผม นี่ครับรุ่น ทรัพย์แสนล้านนะครับไม่รู้ว่าลูกศิษย์ลูกหาเช่าหากันแพงหรือเปล่านะครับ ครับตอกพิเศษตรงนี้นะครับปี63นะครับแล้วก็ตอกหมายเลขนะครับผม ครับแล้วก็ตอกโค้ดตรงนี้นะครับ ครับแล้วก็ตอกระฆังรูป ตรงนี้อีกนะครับผม ครับเป็นรูปคล้าย นี่ครับก็ดู นี่ครับคล้ายเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับไม่แน่ใจนะครับรุ่นนี้นะผม นี่ครับเข้าลูกศิษย์ลูกหาน่าจะรู้จักกันดีนะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม นี่ครับรุ่นทรัพย์แสนล้านนะครับนี่ครับเป็นเหรียญหน้ากากนะผมนี่ครับ สวยๆเลยนะครับนั่งพานนะผมลงยาได้สวยมากนะครับ ไม่รู้หน้ากากเงินแท้หรือเปล่านะครับ เข้าไปอ่านประวัติดูนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับองค์นี้ผมก็แบ่งปันให้ไม่แพงนะผม ครับ250 บาทพร้อมส่งนะผม ครับไม่มีกล่องนะครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม สวยๆเลยนะครับไม่รู้ลูกศิษย์ลูกหาเช่าหากันเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นหน้ากากเงินก็ ดีไปนะครับผม ครับ250 บาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่ๆนะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับ ก็ฝากพี่ๆนะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบองค์ไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม โอเคครับผมครับผม